องุ่นค่ะ จัดไปคำใหญ่ๆ นะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปค่ะ พ้อกันคือเก่าค่ะ ในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มื้อนี้นะคะ ก็มีแนวมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าค่ะ นั่นก็คือผลไม้ดองค่ะ สิมีทั้งหมดหกชนิดนำกันนะคะเด้อ นั่นก็คือ อันนี้สิเป็นอันนี้ มะขามดองนี่หน่วยใหญ่ๆ เลยค่ะ แล้วก็สิมีองุ่นดอง บักทันดอง แล้วก็สิมีมะดันดอง แล้วก็มะม่วงดอง แล้วก็สิมีสิเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ กระท้อนดอง หรือว่าอันบักตองบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆ ยามเที่ยงนำกันค่ะ ไปค่ะ จวดเลยค่ะ ชิมหยังก่อน เอามะขามก่อนแล้วกันค่ะ นี่ ผักใหญ่คักค่ะ น้ำลายไหล น้ำลายแตกสะๆ แหละ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ นี่ กรอบ เค็มนิดนึง แล้วก็มีความส้มนิดนึง แล้วก็สิเป็นมีความหวานนิดนึงค่ะ แซ่บ กรอบคัก หนูก็สั่งเขามานะคะเด้อ เพิ่งสิมาซิมนี่ล่ะ แซ่บค่ะ กรอบกำลังดี มันสิมีในนำเนี่ย หน่วยยักษ์ หน่วยใหญ่คักค่ะ สั่งเขามาหกถุง ของมามื้อนี้ ก็เลยเอามาถ่ายคลิปเลยค่ะ อยาก คืออยากกว่าของสิมาถ่า 2-3 มื้อนี่ล่ะ มะดันดองค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งยกแจ่วก่อนนะคะ นี่พี่น้อง จัดไปคำใหญ่ๆ นะคะพี่น้องค่ะ ฉ่ำ อร่อยมาก บักม่วงดอง แซ่บ พุทรา บักทันบ้านเฮานี่ล่ะ ลองเบิ่งก่อน หมากทันนี่กรอบดีค่ะ แซ่บ ยุง โอ้ย แซ่บแซ่บ แจ่วพริกผงนี่เขาก็สิแถมมาเด้อค่ะเด้อ หน่วยใหญ่ ลองนี่ก่อน ฉีกก่อนค่ะ บ่ได้ฉีกมา <laughs> นี่ใหญ่คัก กินแซ่บๆ ยามเที่ยงค่ะ มาถ่ายอยู่สวนยางนะคะเด้อ ถ่ายแล้วก็สิฟ้าวไปเสียหญ้ามันต่อ <laughs> ค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะ ส้มหวานกำลังดี แซ่บ เดี๋ยวสิซื้อมาอีกอยู่ค่ะ แซ่บดีค่ะร้านนี้ องุ่นค่ะ องุ่นนี่กรอบดีคัก สีส้มๆ แหน่จักหน่อย พอดีแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ ลมเย็นคักค่ะ อยู่สวนยาง <coughs> แต่ว่าสิมียุงนิดนึง แต่ลมเย็นดีคัก มื้อนั้นกินแบบสดแล้ว มื้อนี้มากินแบบดองค่ะ แซ่บคือกัน แต่ว่าแซ่บกันคนละแบบ เหงื่อเริ่มแตกแล้ว <laughs> ฮ้อนค่ะ ฉีกก่อนค่ะ หมากตองนี่แซ่บค่ะ มันสิเป็นแบบรสชาติออกส้มๆ หวานๆ แหน่จักหน่อย แล้วก็เนื้อมันสิเป็นนุ่มๆ แซ่บดีค่ะ แม่งดีไหม พุทราดองยั่วๆ ค่ะ ละมุนดีคักค่ะ แดดเริ่มส่องหน้าแล้วบัดนี้ คือบ่ติดล่ะ แดดมาแล้ว รสจี๊ดจ๊าดมาก กรอบดีคัก หน่วยใหญ่คักหน่วยนี่ บักทัน ใส่คำเดียวบ่ได้ หน่วยใหญ่แฮง จี๊ดจ๊าดมากค่ะ อร่อยมาก โดยส่วนตัวนะคะเนาะ หนูสิมักนี่ หมากตองดอง หนูว่ามันแบบกำลังพอดีเลย รสชาติมันกับเนี่ย หมากทันดองนี่กำลังแซ่บเลย นอกนั้นก็แซ่บคือกันค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวมักสิมักสองอย่างสามอย่างทั้งนี้ มะขามดอง นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วค่ะบัดทีนี้ กินไปหลายเติบอยู่ กินหลายก็สิเป็นนำท้องนะคะเนาะ เดี๋ยวสิขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดเวียกต่อเลยบัดทีนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ บ่ว่าสิเป็นช่องทางยูทูบแล้วก็แฟนเพจนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ